หั้นแหละขึ้นไปตูบมา
มาฮอดแล้วก็เมื่อยว่าสิล้มนอนลงไหนดาวไปหาหมอข้าวหาความกินข้าวก็บ่มี
โอ้ย จะแม่นซาดเนาะ เฮาละเมื่อยนำเด้
โอ้
ไปเดินทางมันเมื่อยซื่อน้อยเนาะ
แม่น
อย่ามาพี่อ้ายอย่ามาพี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เออสบายดี
อย่ามาใกล้ๆแหน่
โดยโดยโอ้ฮอดไว อืม ไปของบ่อยากนอนคือว่าแล้วมันบ่ได้
เมื่อยเพลียแล้วเนาะนั่งรถ
ต้องมาซะก่อนมันสิได้
พอรู้ว่าเราบ่นี่ก็เนาะ
อืม แม่นสบายดีพี่น้อง
โดย รู้อยู่เขาเจ้ากวดกา คือเพิ่นเช็กเบิ่งเนาะคือเพิ่นว่าแก้วตาเรานี่มันซอดเพิ่นว่าแก้วตา แก้วตานี่ซอด
เนื่องจากว่าเราปะไว้เฮิงบ่อ้ายหรือมันจั่งใดมันจั่งอันนี้นะมันจั่งรักษาบ่ได้เนาะ
บ่เพิ่นก็บ่ว่าแนวนั้นก็บ่ได้ว่าโอ้เหิงบ่บ่แต่ว่ามันซอดเพิ่นว่าเรื่องเหิงซาดนี่ก็บ่สำคัญปานใดเพิ่นว่าคือว่ามันเจ็บเนาะเพิ่นว่าเออเราสิใช้ยาหยอดยาบ่หรือเราປິ່นปัวบ่แบบนี้เพิ่นว่าเพราะมันบ่เซาคือว่ามันยังคาวมันแบบว่ามันติดเชื้อเป็นหนองมันคือซอดเพิ่นว่ามันเหิงได้หลายมื้อเพิ่นว่า
ก็แม่นให้เอื้อยไปนำก็พอดีเนาะพากันหอบไปหอบมาซื่อ
แม่น
ให้แต่น้องแล้วไปนำนะน้องไผ่
ของไผ
เราบ่ได้ป้าข่อยไปแล้วอย่างเขาบ่ได้กินข้าวแล้ววะ
อืม เออ
ก็ไปนำ
เออไปก็ง่ายสบาย
ป้า เราไปหาน้องเราเด้หาอ้ายเราเด้
เราขึ้นรถ 5 โมงแลงนี่แต่ปากช่องไปฮอดพู้นก็5โมงฮอดเวียงคิวรถ
น้องสาน่ะ
อืม
5โมง
ค่ารถหลายปานใดนะ
ขาขึ้นไปนี่840,000 3คน
ป๊าดโตเกือบล้านสามคน
ผู้หนึ่ง280,000
ขากลับน่ะ750,000
ขากลับ750,000มาฮอดสวรรค์
มาฮอดแต่สวรรค์เด้เราบ่ได้ฮอดปากช่อง
เออเพราะว่าขี่รถ
เออ
สาว ซุมรถสาวเพิ่นเอาป้าขึ้นไปบังคับเมียป้าขึ้นไปน่ะ
ก็ไปอัน
ก็ไปฮอดเวียงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็ไปตรวจเรียบร้อยหมอก็บอกว่ามัน
โดย อืม
รักษาบ่ได้
เออเพิ่นมีแต่ว่าเออเจาะ
เจาะนี่เจาะออกมาเบิดหน่วยบ่อ้ายความหมายน่ะหรือแนวใด
แม่นต้องเจาะออก
แม่นเอาออกเบิด
ฮะ
เอาออกเบิดเบิดหน่วยตาแล้วก็เอาตาเทียมใส่
อืม
เออ
แต่ว่ามันสิรักษาดีบ่เพิ่นว่าแผลตัวเราเจาะออกบางครั้งลางคนก็เห็นหลายคนก็สิติดเชื้อเป็นหนองแผล
ซัมพ้อ FC เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเออใช้ตาเทียมก็อยู่มาได้เป็น10ปีแล้วว่าซั้นก็บ่ได้มีปัญหาหยัง
อืม
ตาเทียมมันสิเท่าใดบาดนี้
เพิ่นก็ว่าแพงเติบ
เนาะ
โตเพิ่นให้มาอยู่
อืมแพงแน่เพิ่นว่าแพงแน่ใด
เพิ่นว่าแพงแล้วเขาว่ากลับเมือซะก่อนแนวใดก็
เออเมือบ้านก่อนว่า
มาพิจารณาเบิ่งก่อนว่าแนวใดก็ได้
คันว่าสิปัวอยู่พี้ก็บ่ว่าเพิ่นว่า
ตาเทียมน่ะดวงละหลายปานใดพี่น้องคอมเมนต์บอกแหน่
อือ
อยากรู้เดะเนาะ
อืม เดี๋ยว
จะแม่
ก็ไคแต่ง่ายเออ
แล้วบ่ฮอดข้าวฮอดง่ายกะ
อุตส่าห์ตั้งใจ
แม่น
พอไปได้ยินแบบนั้น
เขาโทร โยม
อืม
บ่ เราต้อง
ข้าวน้ำก็บ่กินอีกแล้วเราก็สบายใจแหน่จักหน่อยเนาะก็
แม่นแล้วเออความสบายใจ คิดว่าสิ
เจาะอีกแล้วว่า
พอไปทำอิฐเนาะ เขาเจ้า เรารอคิวนั่น ถูกคิว 158 เนาะคิว
จับบัตร
ไปบ่อนโรงหมอที่เราเว้านี่บ่
จับบัตรฟรี แม่
เออ ไปทุ่งโป่งเลย
โป่งพู้นแหละ
เออ
ภาคเวียงออกไปก็
เราน่ะเข้าใจว่าไป อั่น กวดในคลินิกได๋
บ่ได้ดอกเตอร์ทองสาพาไป
บ่ แหละ
พี่น้องป้องปาย ด็อกเตอร์เพิ่นพาไปโรงพยาบาลทุ่งโป่ง
อืม แม่น โรงหมอดังในเวียงแหละโรงหมอใหญ่ในเวียงจันทน์แหละนี่นะ
ดังในเวียงจันทน์ว่าซั่น
อืม
นี่ บ่แม่นว่าสิไปเบิ่งคลินิกนี่บ่
แต่ว่าอัน
ไปบ่อนมันสุดเลย
เออ บ่อนมันสุด
เพิ่นก็กวดฟรีอยู่คือเพิ่นว่าอยู่กวดนั่น
อืม
กวดฟรีเปรียบเทียบคือเราก็ลอกฟรี
ฟรี
อืม
ลอกนะ เปรียบเทียบว่าคือเราเอาหยังมาใส่ ใส่เลนส์ตาก็คือเสียเงิน แล้วเอายาก็คือเสียเงิน
อืม
อือ ๆๆ
แนวนี้
เข้าใจอยู่
อืม
ฟรีคือเราเว้ากันนั่น
อืมมันก็บ่ได้ฟรีเบิดทุกอย่าง
บ่ ตัวฟรีก็ฟรี
แม่น
เปรียบเทียบก็คือเป็นผู้หนึ่งเป็นบ่แรงมันหลายคน
อืม
กวดโรคทั่วไป แล้วก็กับกวดตามันมีส่ำนี้
ป๊าดแต่เจ้าน่ะคิว50กว่าพู้
158
158
150พู้ ป๊
แม่น
158 คิวนะ
า
158นั่นแหละ
จักโมงจั่งได้เข้านะ <chuckles>
พอดี
กลัวเนาะของแนวเขาเจ้าจับยามมื้อวานก็200ปลายแล้วมื้อวันที่17 ก็200 กว่าแล้ว
อืม
โอ๊ย ไปก็จะเต็มอยู่แหละ โอ้ เราว่ามันสิเบิดมื้ออยู่บ่
เราก็ว่านั่นแหล้ว คันบ่อนใดแบบ
วะ
เออ
คันบ่อนใดว่าของฟรีน่ะมันหัก
แม่นๆ
แบบนั้นอยู่แล้ว
คนหลายเมือง
ยังดีล่ะว่าได้คิวนะ
แม่นแม่น
แม่น คิดว่า โอ้ค่ำอยู่เดะ
คันแม่นได้ไปจับคิวมาเป็นมื้อใหม่มาก็พอดีแหล้วเนาะสิไปอันนี้
เพราะว่า คืออัน
แม่น ๆ อืม
สิได้อยู่ต่อไปอีกหั้นนะ
สิอยู่ต่อไป
ยังใครอยู่เพิ่นอันดอกเตอร์เพิ่นพา
แล้วว่าแนวใดกันบัดนี้น่ะ สิเอาแนวใดต่อ
เราก็บ่
เพิ่นให้คำแนะนำอิหยังมาอีกอยู่บ่
เพิ่นก็คันบ่นั่นก็โทรอยู่เด้อ
เพิ่นก็ว่าฟังคันบ่อยากเจาะก็โทรหาเพิ่นก็
เพิ่นว่าโทร โทรหา เพิ่นเอาเบอร์โทรให้ เบอร์โทรเราพัดบ่จื่อ เราขึ้นไปนั่นเนาะ อืม
เพิ่นน่ะบ่จื้อเบอร์ตัวเองเพิ่นอยากโทรเข้าก็เข้าไปห้องเขาบ่ได้เข้า
อืม
อืม
นำ
อืม บ่ได้เข้านำเราไปผู้เดียว
เพิ่นให้เข้าแต่คนเจ็บ
อือ ไปมีแต่นั่งอยู่เลย
เออญาติยังบ่ได้เข้า
อืม
อืม
อืม ญาติพี่น้องผู้บ่ได้เป็นหยังคือนั่ง
คันมันเอาเบอร์โทรตัวเองให้นะเพิ่นก็สิโทรกลับมาเลยหั้นเด้หลังจากเราออกมันห่างคนแล้วเพิ่นก็สิโทรลมกับเรา
อืมแม่น เออ เพราะว่ามันคนหลาย
อันนี้มันคนหลายบ่มีโอกาสด้วยนะคนหลาย
คนหลายเราก็ไปนี่คือสมมุติเพิ่นเบิ่งเออ
ลมก็คือว่านั่นแหละพี่เอ้ย เขาเจ้าก็สิยื่นข้อเสนอออกมาหั้นแหละว่า
แม่นเออ
แนวนั้นแนวนี้เด้อ
ฮักเออแต่มันดอกเตอร์ทางเพิ่นแนะนำทองสาน่ะว่าคันผ่าตัดก็ผ่าตัดอยู่โรงหมอลาวแต่คนลาวเราเป็นคนผ่าตัดเพิ่นว่าซี้ใดหมอลาวเราคือ
แม่น อืม คือหมอน้อย
สมมุติ
เก่า
เรา
คันผ่าตัดนี่ผ่าตัดอยู่ อั่น
อยู่เวียงจันทน์
อยู่สวรรค์บ่ได้บ่
ก็ยัง หากแล้วข้อยว่าขอลงมาสวรรค์สมมุติว่า
อืม
ก็ได้เพิ่นว่า
อืมอีงตามสะดวกเพิ่นว่าเออ
ดอกเตอร์ทองสาเพิ่นก็ว่าซี้
หมอแนเขาเฮ็ดได้
ลงสวรรค์ก็ได้เพิ่นเจ้าเที่ยวคันผ่าตัดน่ะสิได้เที่ยว
อยู่สวรรค์ก็ได้ อีแม่นี่น่ะ อีแม่สอนนี่น่ะ เลาเคยพาพ่อเลาไปอยู่เลาว่า
อืม อืม
ก็ลอกออกเบิดแล้วก็เอาอิหยังแหละตาเทียมน่ะมาใส่เลาว่า ก็เห็นหุ่ง
เจาะออกแล้วเด้อันนี้น่ะตาเทียมมันบ่
แบบเจาะหั้นเดะ
อันนั้นเขาใส่เลนส์เจ้าเว้าใส่
เออ
เออลอกนี่ใส่เลน
เลนส์ แต่ว่าลอกแล้วก็เอาเลนส์มันใส่
อันนี้คือเจาะหน่วยมันออกแล้ว
อันนี้น่ะเอาหน่วยตาออกแล้วเอาหน่วยตาเทียมใส่
ตาเทียมตาแก้วมันใส่
อธิบายให้แจ้งแนวนี้
เพิ่นอธิบายมาเรียบร้อย
แม่น
แม่นคันเจาะน่ะ เออ เพราะว่าคันเราบ่ใส่ตาเทียมก็คือมันโกนเพิ่นว่า
คันเราเจาะ เออคันบ่ซั้นบ่ขี้ร้ายเด้มันหลุด
มันโกน
นามสกุลจื่อวืออยู่เนาะ
แม่น
แม่น
โกนใจดี โอ๊ย
เราได้ยินแล้วเราเลย โอ๊ย จะแม่นเดะวะ
อ้ายจะไปกินฮอดข้าว
แม่น
เหงามาเลย
บ่ไปทำอิฐนี่
อืม
<chuckles>
คือสมมุติว่าได้บัตรคิวหยังแล้วเนาะบัดนี้เราขึ้นไปเพิ่นเอิ้นขึ้นไป
อืม
ฮอดคิวแล้วก็ คิว 158
FC เพิ่นก็แชตมาบอกว่า
เออ แล้วก็ขึ้นไป
เจ้าสิไปไทยมันก็รักษาบ่ได้ว่าซั้น เพราะว่า
มันซอดเพิ่นคำแนะนำว่ามันซอดตาน่ะตาแก้วนี่มันซอดแล้ว
ตาแก้วสอดเพิ่นว่าตาแก้วนี่สอด
ก็คือสิบ่ได้ไปแล้วแหละไทยนี่
มันทะลุ
ฟังเว้านี่
แม่น
แม่น
เพราะว่าที่หมอมาน่ะเพิ่นก็มาจากประเทศสิงคโปร์พู้น
แม่น หมอมาจาก
ท่านหมอต่างประเทศแม่นบ่อ้ายที่เจ้าเข้าไปน่ะ
บ่ ลาวเรา เขาเป็นผู้แนะนำเขามานะ
หมอน่ะหมอลาวแต่หมอต่างประเทศเป็นโครงการ
หมอต่างประเทศคือเขา เออมาโครงการเขาคือเขามาแนะนำแบบนี้
ควบคุมซื่อๆ
อืม
แต่หมอลาวเราเป็น
บัดนี้คือเราเข้าโรงหมอใหญ่แบบนี้ ก็เขาคือว่าแนะนำว่า เออ แบบใดปาดผ่าแนวใดเขาเป็นผู้แนะนำ อืม
เขาเป็นผู้บอก
เป็นผู้บอกคันบ่ได้ก็แม่นเขาเฮ็ดเองแบบ
แม่นๆ
อื
เปรียบเทียบแนวนี้ ตัวใดมันสำคัญอันนี้ก็
มๆๆๆๆเข้าใจแล้ว
เขาแนะนำหมอลาวเรา เขาเป็นผู้เบิ่ง
บ่เล่นมีดเด้อ
ตัวใดสำคัญเฮ็ดบ่ได้ก็คือเขา
โอ้ย
เพิ่นว่าแนวนี้เพิ่นก็ ลาวเราก็เก่งอยู่แล้วอยู่เวียงนี่ก็
แม่น
มันบ่ได้เพิ่นก็แนะนำเนาะว่า เออ เฮ็ดแบบนี้แบบนี้
ก็สุดอยู่ที่ในเวียงจันทน์หั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ โรงหมอใหญ่ดังในเวียงหั้นแหละนี่ หมอทองปง
แต่ว่าแนวใดการสัก
เอ้ย จั่งว่าคิดอยู่เด
เจาะบ่
้
เจาะแล้วก็มาใส่
ว่า
เราอยากรู้แต่ราคาหั้นแหละเนาะ
ราคา
เขาลงอันนั้นแล้วว่าคันมันบ่เจ็บนี่อย่าไปเจาะมันเด้อเราว่า เจาะไปแล้วอย่ามันเกิดหนองข้างในปัวบ่เซาเส้นประสาทน้อยๆแล้วหลายคนแล้วเราเห็นอยู่เวียงจันทน์มีพ่อตู้ทวดอันหนึ่งเราบอกว่าอย่าเจาะมันเด้อลูกเด้อคันบ่เจ็บบ่ปวด
ปล่อยธรรมชาติมันลาวว่า
อืม
ปัวอันยาลาวเราหรือว่าปัวอันยาพื้นเมืองเราว่าหากินยาแล้วก็
กินโปยาลาวบ่หรือยาพื้นเมืองกินแบบว่า กินบ่ยาต้านเชื้อแบบใดมันสิปัวแผลหั้นเด้
อืม
หรือว่าปัวประสาทปัวแผล
แล้วเพิ่นบ่ได้จัดยามาให้บ่นี่ท่านหมอน่ะ
เพิ่นก็ให้เช็กมาอยู่เพิ่นให้ไปซื้อเอาจักเป็นตัวภาษาอิหยังบ่ลองตกแต่งแล้วเอาไปยื่นเอาในร้านข้อยยังบ่ได้เอายา
อาซักก็ว่า
ไอ้ซักก็บ่ทันได้เอา
เลาอ่าน เอ้ย เอาไสก็ได้ เพราะว่าอยู่ลาวเราก็มีอันนี้
เรื่องเขาก็ได้แล้วว่า
เออ
อืม
โรงหมอไสก็ได้ คันโรงหมอ
คือเอามาให้เจ้าเบิ่งเช็กมันน่ะ
หมอแขวงเพิ่นว่าแบบนี้ได้
มีแต่ตัวภาษาดอก
คลินิกใหญ่ๆก็มีแบบนี้ เพิ่นก็แนะนำว่ายาเพิ่นคือว่าให้ได้แบบนี้
มีแต่พอกอยู่เมืองลาวเรานี่แหล้วคันมันเจาะก็เพิ่นให้เพิ่นเจาะสะหวันนะเขตนี้ เราว่าทำใจซะก่อน เราสิเจาะแล้ว
แต่กวดทำอิฐเนาะ แต่เริ่มบ่ทันได้ เข้ากวดนะ เพิ่นก็ถามเนาะว่า เบิ่งตาเรา เอ้า แล้วก็มันเป็นสิเห็นหุ่งอยู่บ่เนาะ อ่า ลองเบิ่งอัดตาเบิ่งเพิ่นว่าน่ะ เราลองอัดตาเบิ่ง แล้วสินี่ โทรศัพท์นี่เลาสิเปิดไพ่หั้นน่ะ แล้วเราอัดนั่น
ปิดตาไว้ข้างหนึ่งแล้วอัน
เออเลาปิดเมี้ยน เออ
แล้วเปิดแฟลชโทรศัพท์
แม่น
เห็นอยู่ซะ
เห็น เลาสมมุติว่าเราอัดตาปึ๊บนี่เห็นข้อยอยู่บ่เลาว่าบ่เห็น
เอ้า
บัดนี้เลาก็เลาเปิดโทรศัพท์บัดนี้ เห็นอยู่บ่เห็นหยังอยู่บ่เลาว่าแบบนี้นะทำอิฐก็ให้เบิ่งเลาจักก่อนบัดเลาก็เปิด
เห็นแต่แสง
อืม
เออเห็นเราว่า
ไฟ
มันก็ขาวเดะเนาะแสงโทรศัพท์เนาะเลาเปิดมันสิมาในตาเรานี่มันหุ่งมันแจ้งเออ
แม่นมันก็หุ่งมันหั้นบ่เห็นดอก มันหุ่งซื่อซื่อ
บ่เห็นหุ่งซื่อๆ
คล้ายคล้ายแบบขนาดเราหลับตานี่เรายังรู้สึกได้เนาะเวลา
มันสิตอก
แม่นมันตอบ
ตอกตาแก้วนี่เนาะ
แสงไฟมานะ
อ้าวมันก็ขาวมาอ้าวเห็นหยังเพิ่นว่าเออแสงไฟเราว่าเออเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นสิปิ้นมาทางนี้เด้บัดนี้ปิ้นเสลียงมานี่อ้าวมันสิหุ่งไปทางใดเพิ่นว่าเออเราว่ามันหุ่งไปทางนี้เนาะเราชี้ไปทางนี้
เถิงสายมันบักยาวยาวหนึ่งสิเอาไปเสียบพู้นเนาะ
เออเพิ่นปิ้นมาทางนี้บัดมันหุ่งไปทางใดเพิ่นว่าเราชี้มาทางนี้
เจ้าสิเจาะเจ้าก็ต้องพิจารณา
เออ โอ้เพิ่นก็อ่อนโยนก่อน
ตั้งแต่เจ้าผู้เกี่ยวอันนี้
อั่น ขึ้นไปน่ะก็เห็นแบบหลายคนอยู่ที่แบบว่าเป็นโรคตาเนาะ
แบบตาเรานี่ยังบ่เห็นหลายคน
อืม
บ่มีเลยบ่
ลางคนน่ะเป็นส่วนหลายเป็น
ตามัวตามัวธรรมดา
ตามัวแล้วก็เป็นตาอิหยัง เขาเอิ้นว่าแนวใดแบบว่า ตาขุ่น
บ่คันตาขุ่นแล้วเขาเจ้าให้ลอก
เออตาอิหยังแก้วตาขุ่น แบบหรือเขาเป็นเบาหวานแบบนี้ลางคนน่ะ
อ๋อ เบาหวานขึ้นตา
เบาหวานขึ้นตาลางคนน่ะ
แม่
บ่อ้ายหากเจ้าไปวัดอั่นบ่มีเบาหวานบ่
บ่มีของเราน่ะบ่มีเบาหวานเพิ่นว่าบ่มีเบาหวานแล้วนี่
อือ
อือ มันบ่เกี่ยวกับเบาหวาน
เขาเจ้าก็วัดน้ำตาลวัดอิหยังคักแน่บ่
เออน้ำตาลบ่มีดอกเพิ่นว่าเออน้ำตาล เราเบิ่งเขาอ้าวเหลียวเบิ่งตาเพิ่นลางคนก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
อย่าฟ้าวเด้อ
ผู้เฒ่าอันนี้ก็จูงน่ะ
อย่าฟ้าวเปิด
ก็บ่เห็นหุ่งเพราะว่า
สองคนบ่เฒ่าเห็นหุ่ง
เขาเจ้าถามว่ามันเจ็บบ่เออเขาเจ้าก็บ่ได้เจ็บ เพราะมันบ่เห็นหุ่งนะ
ก็หั้นน่ะเขามัวธรรมดานะมีแต่เขามัวเขามัวแล้วเขาก็
มัว อืม
กวดให้ติกวดแล้วก็ไปกวดแล้วก็ไป
จักสิเฮ็ดแนวใดต่อไปพี่น้องเอ้ย
แม่นยังคิดอยู่
เออ
เราอยากรู้เดะว่า
พิจารณาอยู่เดี๋ยวนี้
ตาเทียมหน่วยหนึ่งน่ะมันราคาเท่าใด ก็เป็นแสนพู้นบ่จัก
โอ้
เลาว่าแพงเติบเลาบอกนะฮะ
แนวบ่เห็นหุ่งก็สิแพงซะบ่เนาะไปแพงปานนั้น
โอ้
เนาะ
เราก็บ่ได้ถาม
ด่านแรกผ่านไป
บ่ได้ถามใน
แม่น
มาเจอด่านที่สองบัดนี้จำเป็นต้องเจาะและใส่ตาเทียม
ลาว
ตาเทียมมันก็เห็นหุ่งอยู่อ้ายแต่ว่า
บ่เห็น
คืออย่างที่เราเว้าแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเราน่ะมันบ่มีผู้ใดมาสิมาบริจาคดอก
แม่น
ตาทงตาเทียมน่ะ
บ่มี
แม่นอืม มีแต่ใช้เงินแหละ
อือ
ถ้าบ่มีเงินก็คือบ่ได้
มีแต่ซื้อเอา
แต่แค่บ่มีผู้บริจาค
ซื้อก็จักสิเท่าใด
แม่นนั่นแหละ โอ้ย
คันเพิ่นสิถามหมอในหั้นบัดคนมันหลายมันบ่มีเวลา
นั่นน่ะเด้ว่ะ แม่น
เข้าเทื่อละ ได้เพิ่นเอิ้นน่ะเป็นร้อยเนาะเข้าไปน่ะ
ขึ้นแท็กซี่
อื
เออ
ออกมาแล้วออกแล้วก็เข้าออกแล้วก็เข้าเอิ้น
ม
กวดน่ะ
ขึ้นนำลงมานำ
มันมีสองคน
อืม
กวดน่ะมีสอง
ต้องไปนั่งแนมเบิ่งน่ะ
ผู้สำคัญนี่คือว่าคือเรานี่แบบว่าตาแบบคือว่าผู้เจ็บผู้น่ะมีผู้เดียวผู้ใหญ่ผู้เดียวอยู่หั้นเป็นผู้ส่องผู้เบิ่งคนบ่กวด อืม
ในห้องนะ
แม่น ผู้ที่สองนั่น สมมุติว่าเขาเจ็บบ่แรงหรือว่ามันมัว
มามื้อนี้น่ะคือมีเส้นเลือดคือมีสีแดงนำได้บัด
แม่น เราหิวนอน
มันลมเด้ มันตีอากาศเด้
อื
ขี่รถออก
หิวนอนเด้
ม
ก็ลมเด้หิวนอนมันก็ขึ้นแบบซี้แหละ
บ่ได้นอน เราหิวนอนเนาะเพราะว่าเออ
นอนบ่สนิทเด้
ของบ่ได้นอน
รถน่ะก็ขึ้นไปแล้วก็มันเพ ถังมันแตกไคแหละมันบ่เป็นแนวอื่นน่ะ
โอ้
รถเมล์คันนั้นน่ะ
บ่ลวก
โอ๊ยเบิ่งดู
เสียงก็ลวก ตกต่ำตกสูงตกต่ำตกสูงเขาว่าโอ้ยเป็นอิหยังนี่
บ่แม่นรถนอนบ่
จอด
รถนอนอยู่ค่ะเตียงชั้นเทิงๆอะมันแคบๆมันคดอยู่แนวนี้กับอ้ายเจ้าพากันคด
เตียงนอน มันแคบ มันบ่มีหัวเด้เด้อแนวนี้แหละนี่
โอ้
เออ แล้วก็นอนเบิดน่ะคันนั่งซื่อมันก็บ่ได้เด้
พากันคดอยู่เออ ผัดหนาวผ้าห่มก็บ่มี ตุ้มเสื้อโอ้ยข้อยนอน
อืม
นอนบ่หลับแหล้ว
บ่สนิทมันนอนบ่ได้มันหนาว
อือ
ขาลงมาพี่จังเออขี่รถแว่พี่
จะแม่นเนาะ บริการรถเมล์อยู่ลาว
มีแต่หมอนหักบ่มีผ้าห่ม
มันบ่ตกคันคักก็มีคือกัน
คันตัวมันแพง
มันเลือกบ่ได้แหล้ว เพราะว่ามัน 5 โมง เราขึ้นรถ 5 โมงเนาะ 5 โมงปลายหน่อยหนึ่ง
อืม
มันมี 2 คัน
ค่ารถตั้ง200,000กว่าเบิ่งดูพี่น้อง
280,000
280,000
พี่น้องเอ้ย
บ่มีฮอดผ้าห่มให้
บัด250,000ผัดผ้าห่มมีเรียบร้อยหมอนมีเรียบร้อย
เหนือฮอดสวรรค์เนาะ
มาฮอดสวรรค์น่ะ
เขามาแต่ปากเซน่ะ 350,000 ที่มาแต่ปากเซน่ะ 350,000 มาอยู่ปากช่อง 280,000
โอ้ยว่าคะแนน มาเมื่อยแท้เดะ
มืดตึ๊บจักสิหาทางออกจั่งใดบัดนี้
มันตึก
คิดเบิ่ง
ขอบใจขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุก
อ้ายสาก็บ่รู้จัก
เออ
คนหั้นแหละเนาะ
แม่น
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่
คอย
ที่แบบ
ใจดีทุกคนที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือมาก็
เออ ดีใจนำโอ้แม่น
อันผู้เพิ่นที่ช่วยมาก็เพิ่นก็มีความหวังว่าอยากให้
แม่น
โดย
อันนี้แต่ว่า
อืม
ขอขอบใจล่วงหน้าเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคน
อืม ทุกคน
แต่ให้พิจารณาอีกก่อนว่าสิเจาะบ่รึสิเฮ็ดจั่งใดทำใจก่อนจัก
แม่นโดย
อืม
วันสองวัน
แม่น
เนาะ
มาคิดเบิ่งก่อน
ทำใจก่อนเออ
แม่น
ช่วงนี้ก็มีแต่งานโลด
แม่น
จนสิบ่มีเวลาฮอดสิปรึกษากัน
อืม
แม่นแหละ
ใจก่อน
บ่ได้ถามอ้ายสาเลาก็บ่รู้อ้ายสา
คิดว่าเออ เพิ่นส่องเพิ่นเบิ่งให้แล้วสิเห็นหุ่งสิลอกได้ปาดได้
อืม
โอ้ คันแม่นเราก็สิดีใจ อันนี้ก็
อืม
เสียใจมาเลย
เออเบิ่งแล้วเนาะ บัดแล้วแล้วเพิ่นก็ให้คำตอบมันจนแก้วตาสอดเด้ออ้าย เพราะว่านี่ลอกก็บ่ได้ ก็คือมีแต่ว่าคันอยากปัวอยากหยัง แล้วก็มีแต่เจาะ แล้วก็ใส่ตาเทียม อืม
อืม
บ่ได้เจาะฟรีแหละใส่ตาเทียมแล้วก็ เออ ใช้เงินเพิ่นว่า
ก็ยังดีอ้าย
อืม
<coughs> ยังดีที่เราได้คำตอบมาแบบนี้
แม่นอืม
แม่นแหละ
ดีแต่ ดีกว่าเขาตอบเรามาว่าเออบอดถาวรเลยเด้อตาเจ้านี่สิบ่สามารถปัวได้ใด ตัวนั้นแหล้วมันแฮ่งก็สิจุกแรง
แม่น เลาก็บ่บอกแล้วนะ เราก็ถามเลาเดะ
อืม
เออ เลาก็เลยบอก
แต่ว่าก็ยังดีเนาะพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นให้คำแนะนำมาว่าเออยังมีตาเทียมหั้นเดะที่สิต้องมาใส่
ก็หาเออคำแนะนำมา แม่น ตาเทียม
เราก็มาค้นคว้าอีกทีหนึ่งว่าเออตาเทียมนี่มันราคาเท่าใดหั้นเดะ
อืม แม่น
การผ่าตัดมันก็สิใช้เวลาหลายมื้ออีกเนาะเพื่อสิเซา
หลายแล้วหลายวัน คือได้เจาะนี่คือรายวัน พักผ่อนนั่น
หากสิบ่มีปัญหาดอก
แม่น
ผ่าตัดก็ดาย
แม่น
ก็ซั้นเขาเจ้าสิเอามีไว้เฮ็ดหยังเนาะหมอ ก็หมอก็รักษาคนล่ะวะ
แม่น เออ
บ่มีจักเทื่อดอกว่า
แม่น
หมอสิเฮ็ดให้คนตายน่ะ
แม่น
การรักษาน่ะ นอกเสียจากว่าพยาธิผู้เกี่ยวน่ะมันรุนแรงเดะ มันรักษาบ่ได้น่ะ แม่นอันนั้นน่ะ
แม่น
อือ
โอ้ย อ่อนโยบแล้ว โอ้ย คิดว่า ช่วงทำอิฐ
เบิดความหวัง
เออ หมดความหวัง พอแสงโทรศัพท์ก็เห็นเนาะ เออ เรายังเห็นอยู่เนาะ
เห็นก็เห็นตอบตาแก้วซื่อๆ
บ่เปรียบเทียบหั้นนะ คิดว่าไปส่องมันนี่ ว่าบ่สิบ่เห็นหุ่ง ว่าบ่สิลอกบ่ได้หั้นนะ
อืม อุตส่าห์ไปฮอดอั่น
แม่น
โรงพยาบาลบ่อนอันนั้น
น้าสาวเพิ่นเลาก็บอก โอ้ บ่แน่เลาว่ะ มาซี้เลาก็ฟ้าวให้เขาไปโลดใด
อืม
บ่แน่บ่แน่เจ้านี่ คนนั่งหลายคนเลาคือให้พาเราไปก่อน เอาผู้นี้ก่อนเลาว่ะ อืม
อืม
ผู้นี้สำคัญเพิ่นว่า
เราก็มีความหวังแหล้วเนาะถึงขนาดฮอดพู้นแหละ
แม่นเออ ของว่าเราไปไกลอยู่แล้ว ว่าเราขึ้นเมือแต่เมืองสองคอนพี้เดะ
นี่เฮาคนเดียว
อืม
เออเราอยู่ไกล
เห็นใกล้ๆแต่หั้นมีแต่เมืองไชธานี
เพิ่นก็คือพาเอาโลดว่าอืม
อืม มีแต่แถวนั้นเนาะ
มีแต่แถวนั้นเมืองไชเศรษฐาแถวสวรรค์เฮานี้ก็บ่หลาย
แม่นอยู่แถวอ้อมเวียงสายนั้นเออ อืม
นี่สวรรค์ใต้นี่มีแต่เฮาผู้เดียว
อืม
แม่น เมืองใต้มีแต่เรา เมืองสาครมีแต่เรา
อืม
อืม เพิ่นก็พาออกให้เลย หรือว่าจะจับบัตรคิวหยังได้ แล้วเพิ่นก็เอิ้นชื่อไปฮอดรอบแล้วก็ขึ้นไปก็คือ พาเขากวดโลด
กวดแล้วผัดมาผิดหวังเนาะ
อืม
แม่น
โอ๊ย วาง
ดอกเตอร์เพียงสายเพิ่นก็แนะนำตืมอยู่เพิ่นก็ว่าเจาะออกก็บ่เป็นหยังใส่ตาเทียมก็แต่เราบ่รู้
อืม มีแต่เพิ่นแหละพาไป
ราคาตา เพิ่นก็แนะนำ
อืม นั่นแหละเนาะ
มาแนะนำ โอ้
หั้นแหละบ่เป็นหยังดอกหลายคนก็ใช้คือกันตาเทียมน่ะ
แม่น
คันบ่ใช้มันผัดโกนอีหลี
นั่นแหละมันก็ขี้ร้ายเราว่าแนวนี้
โอ้
มันหั้นบ่เป็นหยังดอก ที่แบบว่าเขามียาอยู่แล้วนะ เขามียาดีอยู่แล้วนะหมอน่ะ เราต้องเชื่อมั่นว่าหมอน่ะเขาเจ้ามียาดี
มียา
คันถึงขนาดนั้นนะ
มีเออ ก็ได้พักผ่อนเหิง คือว่าก็ได้เจาะแล้วก็ได้เหิง เหิงแหน่การพักผ่อน
อืมเพื่อเราสิปัวเซาเด้บอกตานี่เนาะ
อืม แม่น อืม
หน่วยตานี่มันเสีย